เรียกได้ว่าถึงแม้จะเป็นนางเอกตัวท็อปของช่อง 3 แต่ก็ยังคงความเป็นกันเองและน่ารักกับแฟนๆเสมอสำหรับนักแสดงสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่มีเพื่อนๆทั้งนอกและในวงการบันเทิงเยอะมาก เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายขนาดที่ว่าเพื่อนๆนอกวงการที่คบกันมาตั้งแต่เบลล่าเรียนมหาลัยจนถึงณปัจจุบันก็ยังคงรักษามิตรภาพที่มีให้กันเสมอค่ะล่าสุดเบลล่าราณีก็ได้ร่วมชมแฟชั่นของแบรนด์ Poem ซึ่งจะจัดถึงวันที่ 6 ตุลาคม และในงานเบลล่าก็น่ารักมาก โดยเธอได้ไปให้กำลังใจพี่ดุลแฮร์สไตลิสต์คนสนิทในการเดินแบบในครั้งนี้ด้วย ก็ถือเป็นการ support ที่ดีมากๆค่ะ พี่ดุลก็แอบใจฟูและมีกำลังใจขึ้นมาทันที ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ เบลล่ายังตามไปชมพี่ดุลต่อในคอมเมนต์ว่าเดินดีมาก inner เต็ม หุ่นหน้ามาหมด ไม่พอ แคปชั่นยัง inspire สุดๆ ภูมิใจในตัวเธอ ซึ่งพี่ดุลก็ได้ตอบกลับมาว่าขอบคุณเบลล่ามาก แขกคนสำคัญ เบลมีงานเยอะมาก แต่ก็สละเวลามาให้กำลังใจ เราโคตรดีใจเลยที่เบลมาเชียร์และให้คำปรึกษาในการถ่ายทอดบนรันเวย์ ขอบคุณมาก เรารักเธอมาก ก็นับได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่เต็มที่กับทุกอย่างในชีวิตจริงๆค่ะ กับเพื่อนๆก็ให้ใจเต็มร้อย support เพื่อนๆสุดๆ กับการทำงานก็เต็มที่ตลอด ไม่เคยขาดไม่เคยสาย แถมยังทำผลงานออกมาได้ดีอีกด้วย และกับแฟนคลับของเธอก็มีเวลาให้พบปะพูดคุยด้วยเสมอค่ะ